วันนี้พวกเราก็จะมาขึ้นรถเมล์กัน โดยที่รถเมล์ที่เนี่ยไม่ได้จอดทุกป้ายนะ จะจอดเฉพาะป้ายที่มีเลขนั้นๆเท่านั้น อ่ะ อย่างเช่นป้ายเนี้ยก็คือจะจอดสาย 10 26 3 แล้วก็ 509 เวลาดูอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ สีเหลืองอ่ะจะคือจุดที่เราอยู่ ส่วนอันข้างหลังเนี่ย จะคือจุดที่เรากำลังจะไป ส่วนอันก่อนหน้าคืออันที่เราผ่านมาแล้ว
我现在用支付宝扫他这个微信支付宝，然后就付款了吗？哎，那个跟钱是一样的。